สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Gangstar นะครับผม Gangstar 5 นะ ก็เป็นเกมเกี่ยวกับ แนว GTA นั่นแหละนะ เป็นเกมเกี่ยวกับคล้ายๆเกม GTA นะครับผม ก็เล่นเป็นประมาณสัก2 chapter แล้วนะ 2 mission นะครับผม มันจะมีโหมดให้ทำ mission กับโหมดให้เราเล่นเองนะครับผม นี่ก็เป็นหน้าตาของ แผนที่ในเมืองทั้งหมดนะครับผม ถ้าเรากดด้านบนเนี่ยเราก็จะเป็นเล่นเห็นไหม สามารถเข้าไปเดินวิ่งเล่นได้ครับ ฆ่าคนฆ่าใครก็ได้ เปลี่ยนปืนนะครับ ถ้าเราแบบว่าเข้าไปเงียบๆเนี่ย แล้วก็ อุ๊ย นั่นมันอะไรน่ะ นั่นมันเป้าหมายของเรานี่หว่า เฮ้ย ไอ้ห่า เฮ้ย กดผิดตัว ต้องฆ่าตัวนี้นี่หว่า เอ้า มันไม่ให้เราไอ้นี่ว่ะ นั้นมึงก็ โดนซะเหอะ สัตว์มันด้วยปืนกลนั่นน่ะ มีตำรวจปะวะทีนี้ แตก เฮ้ย นี่ มึงต้องแตก เรียบร้อย แล้วเราก็เรียบร้อยด้วยดิ ชิปโป่งแล้วไง เฮ้ย แย่งรถครับ ขโมยรถก่อนครับ จังหวะนี้ เอ้า ถูกจับ ชิปโป่ง โอ้ no เงินประกันตัวเหรอ กดเล่นแล้วกัน ไม่อยากเสียเงินนะครับ กดไอ้นี่ดีกว่า กดดูโฆษณาเอา โอ้ จริงๆผมน่าจะวิ่งไปให้เร็วกว่านี้นะ คือประเด็นคือไอเป้าหมายของเราต้องยิงเท่านั้นไง ไม่สามารถฆ่าเงียบๆได้นี่แหละประเด็น ถูกจับซะงั้น แล้วไม่รู้ด้วยต้องทำยังไงเนี่ย เฮ้ย กดแล้วนะ ฮัลโหล เฮ้ย ค้างเลย เอา อ๋อ โอเค โอเค เคลียร์ให้เรียบร้อยละ อยู่ดีก็ถูกจับ โอ้ เกมอาจจะกระตุกนิดนึงนะครับผม เน็ต Wi-Fi บ้านค่อนข้างกาก ประกันตัวมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเล่นให้ดูนะว่า ประมาณนี้ครับ เนี่ยถ้าเกิดเข้าไปใกล้ๆก็ไปจัดการได้เนี่ย ปุ๊บ นี่ไงเคาะด้วยด้ามปืน
Gotta be a good beach here somewhere.
เนี่ยไปทำภารกิจนะครับ สามารถกดเนี่ยกดทำภารกิจได้ กดไปเลยครับ เนี่ยทำภารกิจผู้ช่วยพ่อครัวระดับธรรมดาให้สำเร็จ เนี่ยผู้ช่วยพ่อครัว สวัสดีปีใหม่ แต่ว่าจะให้กู ออกตังค์เสียตังค์เนี่ยนะ จะบ้าหรือเปล่าครับ ตามหาผู้ช่วยของ อีแมน และทำลายสินค้า เคล็ดลับการเล่นเนี่ยเขาจะสอนนะ แต่2ครั้ง
Oh, my magnum opus gone! I had the Philosopher's Stone in my hands and my protege stole it! He's gonna cook it for himself. Or wait, no, worse. He'll sell it to the highest bidder.
นี่อะไร
Or, no, worse! They'll reverse engineer the formula!
No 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 อะไรอ่ะ
Oh, years of work ending up in the hands of Philistines! Muscle,
พี่กล้าม โต
got to get it back.
ไปเอาของกลับมาให้ได้นะ
He was always calling that big construction site uptown his happy place. I'd start
ที่แสนสุข จัดไป เดี๋ยวหาของให้ ตามหา ปาปิยองที่ไซต์ก่อสร้าง ชื่อมึงน่ารักมาก นี่กูปืนเปลี่ยนเป็นปืนกลเลยดีกว่า สัตว์แม่งเลย ทางออกอยู่ไหนวะ นี่ลูกกง อยู่ ไหนอะ เดี๋ยวดู ไปยังไงล่ะเนี่ย ขับแท็กซี่ไปแล้วกัน ขโมยแท็กซี่แม่งเลย ไป จะไปยังไงวะเนี่ยนะ ไซต์ก่อสร้างเหรอ ไอจุดเหลืองๆนี่คือยังไงเอ่ย
Tip here? Hope not.
ไอจุดเหลืองๆหรือเปล่า เดี๋ยวนะกลับรถก่อน โอ้ ขับรถโคตรกากเลย เอา อุ้ยโทษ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  นี่ไงไซต์ก่อสร้างก็อยู่นี่อยู่แล้วนี่ นี่ไงมันก็อยู่ไซต์ก่อสร้างอยู่แล้วจะขับรถไปไหนวะ อ๋อมันอยู่ข้างบนปะโถเอ้ย จะขับรถทำไม อยู่ด้านบนครับต้องขึ้นสะพานต้องขึ้นบันไดขึ้นมาครับ ถือปืนกลมาเลยอะ
It's a simple choice.
นี่ไง ยิงมา ที่จุด
Cook for us, or we grease our engines with your insides.
You don't get it, man. I'm not a cook. I'm just an assistant.
มันกำลังขู่คนอยู่ครับ
Then consider this a promotion.
ฉันไม่ใช่พ่อครัว
I can't.
ฉันเป็นแค่ผู้ช่วยเท่านั้น
I'll blow myself up.
อย่ามาโกหก
<laughs> I like this guy.
ฉันทำไม่ได้หรอก
Fun.
<laughs> สิงห์นักบิด ชื่อมึงฮาเว้ย ทำไงอะ ช่วยชีวิตปาปิยอง
Hope not.
เดี๋ยว
Excuse me, where is the bathroom?
โหมันอยู่นู่นเลยเหรอ เฮ้ยชิบโป่งแล้ว ปาปิยองโดนยิง ปาปิยองโดนยิง รีบวิ่งไปช่วย กูเอามึงก่อนละ ซัดมึงก่อนอะ หลบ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 ก่อนหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิดกดผิด เฮ้ยหลบดิหลบหลบมันรีกระสุนมันรีกระสุน รีกระสุนเหรอ เจอ เฮ้ยเฮ้ยหลบข้างหลบข้างหลบข้าง เดี๋ยวตกตึกเดี๋ยวตกตึกไม่เอา อ้าวรีกระสุน
Oh, thanks.
รีกระสุนเหรอคะ มาแล้วพี่มาช่วยแล้วอีหนู
Those bikers made me steal Mr. E-Man's formula.
ไม่ต้องกลัว
A bunch of them ran off with it towards the sewers.
ปาปิยองกุ๊กกุ๊ก ไอ้แก๊งมอไซค์มันบังคับให้ฉันขโมยสูตรของคุณอีแมน โอเค ช่วยปาปิยองมาฮะ ต่อไปคือเข้าไปในท่อระบายน้ำ ให้เราเข้าไปในท่อระบายน้ำโอเค ขี้เกียจขับรถวิ่งเอาล้าน ก่อนจะเข้าไปท่อระบายน้ำ เล่นมึงก่อนละกัน เพื่อความสนุกนี่ไงล่ะ ไม่มีตำรวจมาก่อกวน ท่อระบายน้ำใช่ไหม นี่ป่ะ นั่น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 เห็นแล้ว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  นี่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 มามามา ตามควันไปที่สินค้าตามควัน อ๋อต้องกระโดดกดไอ้นี่2ครั้งครับ โอเค เริ่มรู้ละ ลงมาฟับควันอยู่ไหนเอ่ยไอ้นี่ทางตัน ต้องไปทางนั้น นี่เป็นเกมมือถือนะครับเป็นเกมโทรศัพท์นะครับ บังคับอยู่ค่อนข้างยากนิดนึง อะไรวะเนี่ย ทำลายเรือเอ้าชิบหายมันให้ทำลายเรือ ไอ้เย้ยโอ้ no no มีเรือแถวนี้ไหม เรืออยู่ไหนเรือแม่งไปนู่นแล้ว เฮ้ยแล้วทำไงอะ มีเรืออยู่เปล่า นี่ไงเรือเราอยู่นี่ ชิบโป่งแล้วไง โอ้โหแม่งไปไหนแล้วไหนแล้ว มา อุ้ยมันเว้ย ก็มาดิ แล้วมันไปไหนแล้วเนี่ย นี่ไง เฮ้ย ใช้ได้แต่ปืนพกนะครับ มันอยู่ไหนแล้ววะ โอ้ย ยากเหลือเกิน มา นายหนีฉันไม่พ้นหรอก ต้องขับไปใกล้ๆมึงใช่ไหม จะชนอยู่แล้วเนี่ย ไล่ล่าไล่ล่า นี่ไงล่ะก็มาดิ
Excellent! My bolero, my Ninth Symphony. You saved it. Oh, good work, Muscle.
เยี่ยมมากเลยงานศิลปะของฉันได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อย ทำงานสำเร็จครับผม อะไรเนี่ยแพ็กกาเบียว โอ้โหแม่งให้กูซื้ออีกแล้วเสียตังค์ตลอด เคลียร์ครั้งแรกนะครับภารกิจเสร็จสมบูรณ์ผู้ช่วยพ่อครัวอีแมน เคลียร์เสร็จแล้วก็รับไอ้นี่หน่อยแล้วกัน โหลทองแดง ต้องเชื่อมจุดครับปั๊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 บนี่ ทัชสกรีนให้เชื่อมจุดด้วยกัน แคสเงิน เอาได้ไรเฟิลสะเทือน นี่อะไรสักลายครับ สวยดิ แจ่มดิอย่างงี้แจ่ม มาที่คลัง ชวนกูเสียตังค์อย่างเดียวเลย อัปเกรดปืนแล้วหน่อยดีไหมเอ่ย นี่ 25G เลยเหรอ โอ้โห แพงจัง พาหนะเรามีรถ อะไรเนี่ย นี่ไง สามารถมากดอัปเดตได้ตรงนี้นะครับ งั้นเราก็ไปอัปเกรดอาวุธกันซะหน่อย ปืนไรเฟิล นี่ เลเวล2ครับ บรรจุกระสุนบวก2นะ ความรุนแรงบวก4เลย ความเสียหายบวก2จัดไป นี่ รับเพชรกันซะหน่อย ทำภารกิจสำเร็จแล้ว ภารกิจต่อไปอะไรเนี่ย ไม่ใช่ดาราฟิสิกส์ระดับธรรมดาให้สำเร็จ คืออะไรวะ ไม่ใช่ดาราฟิสิกส์ อีแมนอีกแล้วเหรอ ขโมยคาร์บอนฟีนอนจากองค์การอวกาศ ยิงหูดับตับไหม้แน่ครับ ดูจากทรงแล้ว
Yeah, that carbon philonic would turn my
มีใส่กันแน่
fast food diner of a cook lab into a five-star restaurant. Let's take it. And by let's take it, I mean you take it.
โอ้ ใช่แล้ว ไปเอามัน
<laughs> Here's the plan.
มากันเถอะ
Go to the Vamos rooftop and wait until the shipment arrives, and then commandeer the vehicle.
นี่คือแผนของเราขึ้นไปที่หลังคา
Be careful, though, Muscle.
รอจนของมาส่งแล้วก็ยึดรถนั่นซะ
That stuff is military grade.
มึงสั่งอย่างเดียวเลยอีแมน
Vamos will have military grade security to go with it.
เรียกกูพ่อกล้ามโตอย่างเดียว แล้วก็สั่งกูอย่างเดียวเลย วามอสนะครับ น่าจะเป็นบริษัทอะไรสักอย่าง จัดการเป้าหมายทั้งหมดบนหลังคา เป้าหมายทั้งหมดเลยเหรอ แล้วกูจะเข้าไปยังไงอ่ะ เฮ้ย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 เฮียเนี่ย โอ้โหมันตามมาด้วยครับ อุ้ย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 เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วเจ็บเจ็บ เอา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 มันออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อุ้ย มึงก่อนแหละ หลดลบเรารถ เอ้ย เอาวิ่งเข้าไปไม่ได้เหรอ ให้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรแป๊บๆปะ เหมือนมันยิงลงมาป่ะ ไม่ใช่ แล้วกูจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ยนั่นไง มันอยู่บนนั้นแล้วเข้าไปยังไงอ่ะ รู้แล้วว่าจัดการทั้งหมดอะรู้แล้ว โอ้ย จะเข้าไปยังไง ขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ย อ่ะแล้วกูวิ่งออกมาแล้วด้วย บังคับโคตรยากเลย แล้วผมเล่นใน iPad ด้วยเอ้ยใน iPhone ด้วยจอโคตรเล็กอ่ะ ขึ้นยังไงวะเนี่ย มึงบอกแต่เป้าหมายบนหลังคาแล้วกูจะขึ้นไปยังไง ไม่ guideline หน่อยเลยวะ นะมึงไม่ guideline กูหน่อยเลยวะ ขึ้นยังไงวะเนี่ย เหมือนต้องไปที่จุดสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวก่อน เดินโง่อยู่คนเดียวเลย นี่ไงจุดสีเหลืองอ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ไง อ่ะฮือ สวย หลบก่อนหลบก่อน เอามึงก่อนเลยดีกว่ามั้ง อุ้ย มึงก่อนเลย ไป แล้วไง นี่ไง ดูทางขวาก่อน ทางขวาไม่มีแน่ๆ เห็นละ กูเห็นละ มึงก่อนเลย อุ๊ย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  นี่ไง ตอนนี้มีไหม ด้านขวาด้านซ้ายไม่มี เดี๋ยวมันวิ่งลงมา รอมันวิ่งมา มันวิ่งลงมา วิ่งลงมาก็โดนดิ แล้วมึงยิงกันขนาดนี้มึงไม่ได้ยินเสียงไงวะ เหลือตัวเดียวเหรอ โอ้ยสบาย อุ๊ย อุ๊ย ดอง สวย จัดการยาม ยามอีก เอา อยู่ด้านล่างเหรอ ปาระเบิดใส่แม่งเลยดีกว่าป่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัส โอ้ย โอ้ย แม่งเยอะด้วย ไอ้สัสเอ้ย ทีละคน ทีละคน เฮ้ย มึงกลับเข้ามาดิ กดไม่โดน ผมรู้ละ ผมรู้ละ รู้จังหวะละ เฮ้ย กลับเข้ามา มึงกลับเข้ามานี่ ต้องรอครับ โดน มึงไปไหนของมึงเนี่ย ฮะ กระสุนมึงหมด กระสุนมึงหมดใช่ไหม กระสุนมึงหมดใช่ไหม ขึ้นรถหุ้มเกาะอีก เอาไป วิ่งเลย ลงตรงนี้เลยได้ปะ เนี่ย ฮึบ ฮึบ อันนี้ป่ะ อันนี้ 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 งัดกระจกออกมา ฝ่าแม่งออกไปเลย ไป ชนมั่ว <laughs> ชน ตัวทีพี่ ผมมือใหม่หัดขับครับ โอ้โหเอาพังเขามั่วแล้วกูเอา โอ้โหโอ้โหสอนโอ้โหขอโทษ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  ขอโทษขอโทษขอโทษพี่ เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายโอ้โห เอาโอ้โหรถ ขับยากเหลือเกิน
Oh, infinite gratitude, dear friend.
iPhone นี่มันจอเล็ก ปุ่มเปิ่ม มันก็เล็กไปหมด
This will greatly improve our operations.
ยาก ยาก
<laughs>
โอ้ซาบซึ้งสุดบรรยายเลยเพื่อนรัก โอ้โห กูช่วยมึงอยู่อย่างเดียวเลยมึงไม่ช่วยอะไรกูเลย สุดยอดจริงๆ อีแมน ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ ไปรับ quest ได้นะครับเนี่ยตรงนี้ กดรับได้ ความสำเร็จ อีกแล้วอีกแล้ว อะไรอีกอะ นึกว่าชวนเติมเงินอีก ก็ประมาณนี้นะ มันก็คล้ายๆคล้ายกับเกม GTA แหละ นะครับชื่อว่าเกม Gangstar 5 นะ สามารถไปดาวน์โหลดได้ ทั้งใน Play Store แล้วก็ App Store กันเลยนะครับผม เป็นเกมที่โหลดฟรีนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เล่นกันเป็น EP แรกไปก่อน แล้วเดี๋ยว EP ต่อมาเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับผม ไปทำ quest ไปทำอะไรให้มันแบบว่า ต่อเนื่องกันไปเลย นะ โอเค ก็ยังไงเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ